ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามารู้ว่าสมแดงเราใช้กับนาข้าวใช้ยังไงนะคะ จากผู้ที่ใช้เองใช้จริงนะประทับใจสมแดงเรามาหกปีนะคะ ค่ะพี่สุชินเนาะอยากให้พี่บอกหน่อยว่าสมแดงใช้กับนาข้าวเนี่ยพี่ใช้ช่วงไหนมั่ง
ก็ใช้ตั้งแต่ช่วงฉีดยาเพลี้ยครั้งแรกมาเลยไล่มาเลย
เข้าได้กี่วันฉีดยาเพี้ย
ประมาณยี่สิบกว่าวัน
เข้าได้ยี่สิบกว่าวันนะคะฉีดยาเพี้ยที่เอา
ใช่ค่ะ
กลางใส่ต้มแดง
อ๋อเอาสมแดงใส่ด้วยนะคะ ตอนฉีดยาเพี้ย
ใส่ ห้าสิบซีซีก็น้ำหนึ่งปีหนึ่งข้าง
ห้าสิบซีซีต่อน้ำหนึ่งเป้ค่ะ แล้วอีกช่วงละคะ
ก็ไม่เกินสิบวันก็ติดต่อต่อต่อเรื่อยนะ
บ่อยอ่ะ
กินบ่อย
ก็ ห่างกันประมาณสิบวันก็ฉีดครั้งครั้งหนึ่ง
จ้ะ
และข้าวรุ่นหนึ่งเนี่ยฉีดกี่ครั้ง
ประมาณหกครั้ง
ประมาณหกครั้ง รวมทั้ง
นี่ด้วยนี่นี่รอบหนึ่งรอบหนึ่งเอาข้าวลงเลย
โอ้สุดท้าย
รวมทั้งไอ้นี่ด้วย อันนี้คือ
แค่คนนี้เจอ
โมติเวเตอร์
พูดไม่ถูกเลย
ค่ะ เออนะมั่นใจว่าเม็ดสวยข้าวสวยนะพี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ได้
ได้ได้กี่เรียนนะคะ ครั้งที่ผ่านมา
เกียน
สี่ไร่ได้สิบหกเกวียนค่ะ
สี่ไร่
นี่คือผลงานของโมติเวเตอร์ช่วงสุดท้ายนะคะ กดไลค์ให้เลยไหมให้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูลค่ะ